เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะช้าๆในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดและเสียงน้ำที่ไหลลงจากรางน้ำเป็นระยะระยะเด็กชายตัวเล็กๆนั่งอยู่ที่มุมห้องเรียนเก่าๆที่เต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลาโต๊ะไม้ผุพังกระดานดำมีรอยขีดเขียนเต็มไปหมดและอากาศอับชื้นจากหน้าฝนที่ทำให้พื้นห้องเรียนเย็นเฉียบ นนท์ลุกขึ้นมาแล้วอ่านหน้ากระดานให้เพื่อนฟังเสียงของครูหญิงวัยกลางคนดังขึ้นพร้อมกับสายตาของเพื่อนร่วมชั้นที่จับจ้องไปยังเขา นนท์เป็นเด็กชายอายุ10 ปีตัวเล็กผิวคล้ำและเสื้อผ้าดูเก่าโทรมกว่าคนอื่นๆในชั้นเรียนเขาค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความประหม่าสายตากวาดมองไปที่กระดานดำที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือแต่เหมือนทุกตัวอักษรหลอมรวมกันจนอ่านไม่ออกมือของเขาเริ่มสั่นหัวใจเต้นแรงเสียงลมหายใจหนักขึ้น เด็กชายพยายามเปล่งเสียงออกมาแต่เสียงนั้นกลับสั่นไหวและขาดหายสายตาของครูเต็มไปด้วยความไม่พอใจก่อนที่เธอจะถอนหายใจแรงๆแล้วพูดเสียงดังจนทั้งห้องได้ยิน เด็กอย่างเธอน่าไม่มีวันไปถึงไหนหรอกอนาคตเธอไม่มีหรอก เสียงหัวเราะจากเพื่อนร่วมชั้นดังขึ้นทันทีบางคนซุบซิบกันบางคนหัวเราะเยาะเย้ยนนท์ยืนนิ่งตัวชาเหมือนถูกตบหน้าน้ำตาคลอเบ้าแต่พยายามกลั้นเอาไว้เขารู้ดีว่าถ้าหากร้องไห้ออกมาทุกคนจะยิ่งหัวเราะเขามากขึ้น นั่งลงไปซะแค่ให้อ่านยังทำไม่ได้โตขึ้นจะไปทำอะไรได้ นนท์กลับมานั่งลงที่โต๊ะก้มหน้าต่ำ จนแทบติดกับพื้นโต๊ะมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือเสียงหัวเราะของเพื่อนๆยังคงดังก้องอยู่ในหูเหมือนถูกสลักลงไปในความทรงจำวันนั้นนนท์ไม่ได้กลับบ้านทันทีหลังเลิกเรียนเขานั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของสนามเด็กเล่นมองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงก่อนที่เขาจะหลับตาลงและพูดกับตัวเองในใจ สักวันหนึ่งฉันจะต้องกลับมาที่นี่แต่ไม่ใช่ในฐานะเด็กที่ไม่มีอนาคต หลังจากวันนั้นนนท์เริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเขาเหมือนถูกตีตราว่าเป็นเด็กที่ไม่มีอนาคตคำพูดของครูยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเขาทุกครั้งที่เดินผ่านกลุ่มเพื่อนร่วมชั้นเขาจะได้ยินเสียงซุบซิบได้เห็นรอยยิ้มเยาะเย้ยแต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือสายตาของครอบครัว บ้านของนนท์เป็นกระท่อมไม้เล็กๆที่ตั้งอยู่ในเขตชนบทของจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน พ่อของเขาทำงานรับจ้างทั่วไปส่วนแม่เป็นแม่ค้าขายขนมที่ตลาดนัดในหมู่บ้านรายได้ไม่แน่นอนบางวันมีข้าวกินบางวันต้องแบ่งกันคนละนิดเพื่อให้พอสำหรับวันต่อไป นนท์โตขึ้นเองจะไปทำอะไรได้ว่าเรียนก็ไม่เก่งหนังสือก็อ่านไม่ออกเสียงของพ่อดังขึ้นในคืนหนึ่งหลังจากที่เขากลับจากทำงานกลางแดดมาทั้งวัน นนท์ไม่ตอบเขาเพียงแค่ก้มหน้ากินข้าวที่มีแค่ข้าวเปล่ากับน้ำพริกเล็กน้อยแม่ของเขามองนนท์ด้วยความสงสารก่อนจะเอื้อมมือไปลูบหัวลูกชายเบา ฮ่าฮ่า นนท์ยังเด็กเดี๋ยวก็เรียนได้พ่ออย่าพูดแบบนี้เลย แต่พ่อของเขากลับถอนหายใจแรงๆแล้วลุกขึ้นเดินออกไปนอกร้านนนท์รู้ดีว่าพ่อไม่ได้เกลียดเขาแต่ความลำบากทำให้พ่อไม่มีแรงจะมาสนับสนุนความฝันของใครแม้แต่ลูกชายตัวเอง คืนวันนั้นนนท์นอนไม่หลับเขาได้แต่นอนจ้องเพดานไม้ที่เต็มไปด้วยรอยรั่วของหลังคาฝนยังคงตกลงมาเป็นสายเขาได้ยินเสียงแม่ไออยู่ที่ห้องข้างๆมันเป็นเสียงที่ได้ยินทุกคืนเพราะแม่มักจะตากฝนไปขายของที่ตลาด นนท์รู้สึกได้ถึงความจริงของชีวิต ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานนท์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตั้งใจที่ต่างไปจากเดิมแม้ว่า เขาจะยังอ่านหนังสือไม่ค่อยออกและเรียนได้ไม่ดีเหมือนเพื่อนๆแต่เขาสัญญากับตัวเองว่าเขาจะพยายามให้มากกว่านี้ ทุกเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนนท์จะลุกขึ้นมาช่วยแม่ทำขนมเพื่อไปขายที่ตลาดแม้ว่าจะง่วงแค่ไหนเขาก็ไม่เคยปริปากบ่นหลังจากนั้นเขาจะรีบไปโรงเรียนให้ทันแม้บางวันเขาจะต้องเดินเท้าเปล่าไปเพราะรองเท้าขาดและครอบครัวไม่มีเงินพอจะซื้อใหม่ ในห้องเรียนนนท์ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับคำดูถูกอีกต่อไปทุกครั้งที่ครูสั่งให้ทำแบบฝึกหัด เขาจะใช้เวลามากกว่าคนอื่น2 หรือ 3 เท่าเพื่อทำให้สำเร็จ หากอ่านหนังสือไม่ออกเขาจะนั่งสะกดทีละคำจนกว่าจะเข้าใจเขามักจะเก็บสมุดเล่มเก่าๆที่เพื่อนทิ้งไว้เพื่อนำกลับมาฝึกอ่านและเขียนตอนกลางคืน นนท์ เธอคิดว่าเธอจะพัฒนาได้หรือไง เสียงของครูดังขึ้นอีกครั้งเมื่อนนท์พยายามสะกดคำในห้องเรียนแต่ครั้งนี้นนท์ไม่ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้น ทำให้เขาท้อใจเขาเงยหน้าขึ้นมองครูดวงตาของเขามีประกายที่ต่างไปจากเดิม ครับผมเชื่อว่าผมทำได้ เพื่อนร่วมชั้นบางคนหัวเราะเยาะแต่ในใจของนนท์เขารู้ดีว่าทุกวันเขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทีละนิด หลังจากเลิกเรียนนนท์มักจะเดินไปที่ห้องสมุดของโรงเรียนแม้ว่ามันจะเล็กและมีหนังสือไม่มากนัก แต่มันคือขุมทรัพย์ของเขาเขาหยิบหนังสือที่อ่านง่ายที่สุดและเริ่มฝึกอ่านทุกวันแม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าคนอื่นแต่เขาก็ไม่เคยหยุด คืนวันหนึ่งขณะที่เขากำลังอ่านหนังสืออยู่ใต้แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันพ่อของเขาเดินเข้ามาและมองดูเงียบๆนนท์รับรู้ถึงสายตานั้นแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไร ทำไมยังไม่นอนพ่อถามเสียงเรียบ ผมอยากอ่านหนังสือให้เก่งกว่านี้ครับ พ่อไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ถอนหายใจเบาๆก่อนจะเดินจากไปทิ้งให้นนท์อยู่กับแสงไฟและหนังสือเล่มเดิมที่เขาพยายามสะกดทีละตัวอักษร นนท์รู้ดีว่ามันจะไม่ง่ายแต่เขาก็จะไม่หยุดเดินไปข้างหน้า แม้ว่านนท์จะพยายามมากขึ้นทุกวันแต่เส้นทางของเขาก็ไม่ได้ราบรื่นความยากจนยังคงเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเขาบางวันเขาไปโรงเรียนด้วยท้องว่างเพราะที่บ้านไม่มีเงินพอจะซื้ออาหารให้ครบทุกมื้อบางคืนเขาต้องอ่านหนังสือใต้แสงเทียนเพราะน้ำมันตะเกียงหมด วันหนึ่งโรงเรียนประกาศให้ทุกคนต้องซื้อหนังสือเรียนเล่มใหม่สำหรับเทอมหน้านนท์รู้ทันทีว่านี่คือปัญหาใหญ่ครอบครัวของเขาแทบไม่มีเงินเหลือแม้แต่บาทเดียวเขากลับบ้านมานั่งเงียบๆข้างกองฟืนที่พ่อกำลังผ่าท่อนไม้อยู่ มีอะไรพ่อเอ่ยขึ้นโดยไม่มองหน้าเขา นนท์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาเบา ฮ่าฮ่า ผมต้องใช้เงินซื้อหนังสือเรียนครับ พ่อหยุดมือไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเสียงดังพ่อไม่มีเงินให้หรอกนะ คำตอบนั้นไม่ใช่สิ่งที่นนท์คาดไม่ถึงแต่หัวใจของเขายังคงหนักอึ้ง แม่ของเขาที่นั่งพับถุงกระดาษอยู่ใกล้ๆหันมามองลูกชายก่อนจะลุกขึ้นเดินไปหยิบกระปุกเก่าๆจากมุมห้องเธอเปิดมันออกมีเหรียญอยู่ไม่กี่เหรียญวางกองรวมกัน แม่มีแค่นี้นนท์เอาไปก่อนนะลูก นนท์มองเงินจำนวนน้อยนิดนั้นแล้วรู้สึกจุกในอกน้ำตาเอ่อคลอแต่เขากลั้นมันเอาไว้เขาไม่อยากทำให้แม่เสียใจ ไม่เป็นไรครับแม่ผมจะหาทางเอง ตั้งแต่วันนั้นนนท์เริ่มมองหางานพิเศษทำเขาช่วยแม่ขายขนมที่ตลาดมากขึ้นบางวันเขาไปช่วยลุงข้างบ้านหาบน้ำหรือเก็บฟืนแลกกับเศษเงินเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดหลังจากทำงานหนักมาหลายสัปดาห์เขาก็เก็บเงินได้พอที่จะซื้อหนังสือเรียนเล่มใหม่ด้วยตัวเองนนท์รู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาอาจเกิดมาในความยากจนแต่เขาจะไม่ยอมให้มันเป็นตัวกำหนดอนาคตของเขา หลังจากนนท์สามารถซื้อหนังสือเรียนด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเขาก็เริ่มเชื่อมั่นมากขึ้นว่า เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆแต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญ วันหนึ่งครูใหญ่ของโรงเรียนประกาศว่ามีทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขยันและตั้งใจเรียนแม้ว่าผลการเรียนของนนท์จะไม่ได้ดีที่สุด ในชั้นแต่เขาตัดสินใจลองสมัครเพราะเขารู้ดีว่าโอกาสเช่นนี้หาได้ยาก เธอคิดว่าเธอจะได้ทุนนี้จริงๆหรือเสียงของครูประจำชั้นยังคงเต็มไปด้วยความดูถูก นนท์ไม่ได้ตอบกลับเขาเพียงแค่ยิ้มบางๆและยื่นใบสมัครก่อนจะเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า วันเวลาผ่านไปนนท์ยังคงพยายามอย่างหนักเขาตื่นแต่เช้ามาอ่านหนังสือ และช่วยแม่ทำงานทุกวันจนกระทั่งวันประกาศผลทุนการศึกษาครูใหญ่เรียกนักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมดขึ้นไปบนเวที ชื่อของนนท์ถูกประกาศเป็นชื่อสุดท้าย เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเองนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าความพยายามของเขาถูกมองเห็นจริงๆเขาก้าวขึ้นไปบนเวทีด้วยหัวใจที่เต้นแรงมือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะรับซองทุนจากครูใหญ่ ขอให้เธอใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่านะครูใหญ่พูดกับเขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อเดินลงจากเวทีนนท์เหลือบไปเห็นครูประจำชั้นของเขาที่ยืนมองอยู่แม้ว่าครูจะไม่ได้พูดอะไรแต่แววตาของเธอมีความประหลาดใจปนอยู่นนท์ไม่ได้ต้องการคำขอโทษหรือคำชมเขารู้ดีว่าการตอบแทนที่ดีที่สุดคือการพิสูจน์ให้เห็นว่า เขาสามารถทำได้จริง คืนนั้นนนท์กลับบ้านมาพร้อมกับซองทุนในมือเขายื่นมันให้แม่น้ำตาของแม่ไหลออกมา โดยไม่พูดอะไรพ่อของเขายืนอยู่เงียบๆก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ดีแล้วลูก มันเป็นคำพูดที่สั้นที่สุดแต่กลับมีความหมายมากที่สุดสำหรับนนท์ เขากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองทีละก้าว แม้ว่านนท์จะได้รับทุนการศึกษาแต่เส้นทางของเขายังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคทุน ที่ได้รับช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเทอมและหนังสือเรียนได้ก็จริง แต่ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เขาต้องดูแลเองไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าอาหารหรืออุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติม หลังจากได้รับทุนนนท์ต้องเข้าเรียนในเมืองที่ห่างจากบ้านหลายกิโลเมตรทุกเช้าเขาต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อขึ้นรถสองแถวไปโรงเรียนบางวันเมื่อไม่มีเงินมากพอ เขาต้องเดินเท้าหลายกิโลเมตรเพื่อประหยัดค่าเดินทาง นนท์มานั่งด้วยกันสิเพื่อนร่วมชั้นที่มาจากครอบครัวฐานะดีมักจะชวนเขาไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน แต่นนท์มักจะปฏิเสธเพราะเขารู้ว่าตัวเองมีเงินไม่พอแม้ว่าเพื่อนบางคนจะเสนอจะช่วยออกค่าอาหารให้แต่เขาก็ไม่อยากให้ใครต้องมาสงสาร กลางวันบางวันนนท์แค่นั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้มือของเขาจับขนมปังเก่าๆที่แม่ห่อมาให้เขาพยายามทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้เพื่อไม่ให้รู้สึกหิว แต่ถึงแม้จะลำบากแค่ไหนนนท์ก็ยังคงไม่ยอมแพ้เขาตั้งใจเรียนมากกว่าที่เคยเป็นมาคะแนนของเขาค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครูบางคนเริ่มสังเกตเห็นความพยายามของเขาและเริ่มให้โอกาสเขามากขึ้น วันหนึ่งครูใหญ่เรียกนนท์เข้าไปในห้องพักครู นนท์ฉันเห็นเธอพยายามมาตลอด ฉันอยากให้เธอลองสมัครแข่งขันตอบปัญหาวิชาการดู นนท์อึ้งไปครู่หนึ่งเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสแบบนี้มาก่อน แต่ผมอาจจะยังไม่เก่งพอครับ ไม่มีใครเริ่มต้นด้วยความเก่งหรอก ทุกคนต้องผ่านการฝึกฝน ครูใหญ่ให้กำลังใจ นนท์กลับมานั่งคิดอยู่เป็นเวลานานสุดท้าย เขาตัดสินใจรับคำท้าเขารู้ว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาไกลถึงขนาดนี้ แต่ถ้าเขาหยุดตอนนี้ทุกอย่างที่เขาพยายามมาจะสูญเปล่า เมื่อนนท์ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการเขารู้ทันทีว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่สำคัญในชีวิตของเขาแม้ว่าจะไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองแต่เขาก็รู้ดีว่าการฝึกฝนและความพยายามคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามาไกลได้ถึงขนาดนี้ นนท์เริ่มทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือมากขึ้น เขานั่งอยู่ในห้องสมุดจนดึกดื่นใช้เวลาทุกนาทีที่ว่างไปกับการทบทวนความรู้ทุกคืนก่อนนอน เขาจะจดคำถามที่เขาตอบผิดลงสมุดแล้วค่อยๆศึกษาจนเข้าใจ นนท์ทำไมเธอต้องจริงจังขนาดนี้ เพื่อนร่วมชั้นถามด้วยความสงสัย เพราะนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา ผมอยากรู้ว่าตัวเองจะไปได้ไกลแค่ไหน วันแข่งขันมาถึงนนท์เดินขึ้นเวทีด้วยหัวใจที่เต้นแรงต่อหน้าเขาคือคู่แข่ง จากโรงเรียนชั้นนำพวกเขาดูมั่นใจ และพร้อมสำหรับการแข่งขันมากนนท์สูดลมหายใจลึกๆก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นคำถามแรกๆผ่านไปอย่างรวดเร็วนนท์พยายามตั้งสมาธิ และใช้ความรู้ที่เขาอ่านมาทั้งหมดทุกครั้งที่เขากดกริ่ง ตอบคำตอบของเขาถูกต้องและคะแนนของเขาก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา เสียงเชียร์จากเพื่อนร่วมโรงเรียนดังขึ้นทุกครั้งที่เขาทำคะแนน ได้นนท์รู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน จนกระทั่งคำถามสุดท้ายมาถึงนนท์กับผู้เข้าแข่งขันอีกคนมีคะแนนเท่ากันคำถามสุดท้าย จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะ พิธีกรอ่านคำถามออกมานนท์ฟังอย่างตั้งใจเขารู้สึกเหมือนเคยอ่านเรื่องนี้มาก่อนแต่ความตื่นเต้นทำให้สมองของเขาว่างเปล่าไปชั่วขณะ เขามองเห็นสายตาของครูใหญ่ที่นั่งลุ้นอยู่สายตาของเพื่อนๆและที่สำคัญคือสายตาของตัวเองในอดีตเด็กชายที่เคยถูกดูถูกว่าไม่มีอนาคต นนท์สูดหายใจลึกๆและกดกริ่งตอบคำถาม ห้องทั้งห้องเงียบกริบขณะที่พิธีกรตรวจคำตอบ คำตอบถูกต้อง เสียงปรบมือดังกึกก้องนนท์ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกเขารู้แล้วว่าความพยายามของเขาไม่สูญเปล่า เขาไม่ได้เป็นแค่เด็กที่เคยถูกดูถูกอีกต่อไป เขาคือคนที่กำลังสร้างอนาคตของตัวเอง หลังจากที่นนท์ชนะการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอีกขั้นข่าวของเด็กชายผู้เคยถูกดูถูกว่าไม่มีอนาคตแต่กลับสามารถเอาชนะการแข่งขันที่มีแต่คนเก่งๆได้แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน เพื่อนร่วมชั้นที่เคยมองข้ามเขาเริ่มเข้ามาพูดคุยมากขึ้นครูหลายคนที่เคยไม่เชื่อในตัวเขาก็เริ่มให้ความสนใจแม้กระทั่งครูประจำชั้นที่เคยสบประมาทเขาว่าไม่มีทางไปได้ไกลก็เริ่มมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ฉันยอมรับว่าเธอเก่งกว่าที่ฉันคิดไว้ ครูประจำชั้นพูดขึ้นมาวันหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคำขอโทษโดยตรงแต่นนท์ก็เข้าใจดีว่านี่คือการยอมรับจากครูที่ไม่เคยเชื่อในตัวเขามาก่อน แต่นนท์ไม่ได้หลงระเริงไปกับชัยชนะเขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเขายังคงตั้งใจเรียนหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การชนะการแข่งขัน เขาอยากเรียนให้จบอยากเข้ามหาวิทยาลัย และที่สำคัญที่สุด เขาอยากกลับมาพัฒนาชุมชนของเขา แต่เส้นทางข้างหน้าก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรค แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงขึ้นมาในโรงเรียนแต่ที่บ้านก็ยังคงต้องดิ้นรนกับความยากจน พ่อของเขายังต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวแม่ของเขายังคงนั่งพับถุงกระดาษทุกคืนนนท์รู้ดีว่าถึงแม้เขาจะมีอนาคตที่สดใส แต่ครอบครัวของเขายังต้องเผชิญกับความลำบากทุกวัน ผมจะต้องหาทางช่วยพ่อกับแม่ให้ได้ เขาบอกตัวเองทุกคืน และแล้วโอกาสใหม่ก็มาถึงเมื่อมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เปิดรับทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นนท์รู้ว่าทุนนี้คือโอกาสเดียวที่เขาจะได้เรียนต่อ โดยไม่เป็นภาระของครอบครัวและเขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา เขาจะไม่ยอมให้ความยากจนมาขวางทางความฝันของเขาอีกต่อไป เมื่อนนท์รู้ว่ามีทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนขาดแคลนเขาไม่ลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวนี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย โดยไม่ต้องเป็นภาระของครอบครัว แต่การขอทุนครั้งนี้ไม่ง่ายเลยนอกจากต้องใช้ผลการเรียนที่ดีเยี่ยมแล้วนนท์ยังต้องเขียนเรียงความเกี่ยวกับชีวิตของเขาและเหตุผลที่เขาสมควรได้รับทุน คืนนั้นนนท์นั่งอยู่หน้ากระดาษขาวเปล่าๆมือของเขากำปากกาแน่นเขาพยายามเรียบเรียงคำพูดในหัวแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน เขานึกถึงวันแรกที่เขาถูกครูประจำชั้นดูถูกนึกถึงวันที่เขาต้องแอบกินข้าวคนเดียว เพราะไม่มีเงินนึกถึงคืนที่แม่ยังคงนั่งพับถุงกระดาษเพื่อหาเงินมาส่งเสียเขาเรียน นนท์เริ่มเขียน และเมื่อเขาเริ่มแล้วเขาก็หยุดไม่ได้ เขาเล่าถึงชีวิตของเขาอย่างซื่อสัตย์เขาไม่พยายามทำให้มันดูเศร้าเกินไปหรือดูเป็นเรื่องน่าทึ่งเกินจริงแต่เขาเขียนด้วยความจริงใจเขาอยากให้คณะกรรมการที่อ่านเรียงความของเขาเข้าใจว่าเขาไม่ใช่แค่เด็กยากจนที่ต้องการเงินแต่เขาคือเด็กชายคนหนึ่งที่ต้องการโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เมื่อถึงวันสัมภาษณ์นนท์เดินเข้าไปในห้องประชุม ด้วยความมั่นใจ คณะกรรมการถามเขาหลายคำถามทั้งเกี่ยวกับครอบครัวความฝันและอนาคตที่เขาวางแผนไว้ ทำไมเราควรให้ทุนนี้กับเธอ คำถามสุดท้ายทำให้นนท์นิ่งไปชั่วขณะ เขาเงยหน้ามองคณะกรรมการก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพราะผมจะไม่ใช้ทุนนี้เพียงเพื่อตัวเอง แต่ผมจะใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคตของครอบครัวและชุมชนของผม คณะกรรมการมองหน้ากันบางคนยิ้มบางคนพยักหน้าเบาๆนนท์รู้ว่าเขาได้ทำดีที่สุดแล้ว หลายสัปดาห์ต่อมาจดหมายตอบรับทุนการศึกษามาถึงบ้านของเขา นนท์เปิดจดหมายด้วยมือที่สั่นเทาและเมื่อเขาเห็นคำว่า ขอแสดงความยินดี น้ำตาของเขาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แม่ของเขากอดเขาแน่นพ่อของเขายิ้มให้เขาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาได้ทำสำเร็จแล้วแต่การเดินทางของเขายังไม่จบเพียงเท่านี้ นนท์ก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย พร้อมกับความหวังและความมุ่งมั่นเขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยนักศึกษาจากหลากหลายครอบครัวหลายคนมาจากตระกูลที่ร่ำรวยบางคนได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่อย่างเต็มที่ต่างจากนนท์ที่ต้องพึ่งพาทุนการศึกษา และยังต้องหางานพิเศษทำเพื่อส่งเงินกลับบ้าน แต่เขาไม่เคยรู้สึกท้อใจ เพราะเขารู้ดีว่าเขามาที่นี่เพื่ออะไร นนท์ตั้งใจเรียนอย่างหนักเขาใช้เวลาว่างอ่านหนังสือในห้องสมุดฝึกฝนทักษะที่จำเป็นและสมัคร เข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างเครือข่าย เขาเรียนรู้จากเพื่อนๆ และอาจารย์ทำให้เขาเติบโตขึ้น ทั้งในด้านความรู้และประสบการณ์ ระหว่างเรียนนนท์ยังทำงานพาร์ทไทม์หลายอย่างตั้งแต่เป็นพนักงานเสิร์ฟทำงานในร้านหนังสือไปจนถึงเป็นติวเตอร์สอนพิเศษให้เด็กนักเรียน แม้จะเหนื่อยล้าแค่ไหนเขาก็ไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง ทุกค่ำคืนที่เขานั่งทำงานจนดึกทุกเช้าที่เขาต้องตื่นขึ้นมาเพื่อเรียนหนังสือ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำในวันนี้จะนำพาเขาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ และไม่นานเขาก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ ด้วยความพยายามของเขานนท์ได้รับการยอมรับจากอาจารย์ในคณะเขาเริ่มได้รับโอกาส ในการทำโครงการพิเศษ ได้ฝึกงานกับบริษัทชั้นนำ และได้รับทุนเพิ่มเติมจากผลงานทางวิชาการของเขา ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกบอกว่า ไม่มีอนาคต แต่วันนี้เขากำลังสร้างอนาคตของตัวเองด้วยมือของเขาเอง แต่เรื่องราวของนนท์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะเขายังมีภารกิจสำคัญที่ต้องทำต่อไป หลังจากใช้เวลาหลายปีในมหาวิทยาลัยนนท์ก็สำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งทุกคนรอบตัวชื่นชมเขาอาจารย์หลายคนเสนอให้เขาไปทำงานกับบริษัทชั้นนำที่มีเงินเดือนสูง และอนาคตที่มั่นคงแต่นนท์รู้ดีว่าหัวใจของเขาไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความสำเร็จส่วนตัว เขานึกถึงบ้านเกิดของเขาที่ที่เด็กหลายคนยังขาดโอกาสเหมือนที่เขาเคยเป็น เขาตัดสินใจกลับไปที่ชุมชนของเขาแม้หลายคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกเส้นทางที่สบายกว่านี้ แต่สำหรับนนท์มันเป็นเรื่องของหัวใจ และความฝันที่เขาสัญญากับตัวเองไว้ตั้งแต่เด็ก เมื่อเขากลับไปถึงบ้านทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม โรงเรียนเก่าของเขายังคงทรุดโทรมครอบครัวของเด็กๆในหมู่บ้านยังต้องดิ้นรนกับความยากจน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ วันนี้เขาไม่ใช่เด็กชายที่ไร้อนาคตอีกต่อไป เขาเริ่มต้นด้วยการเข้าพบครูใหญ่ของโรงเรียน ซึ่งตอนนี้แก่ลงไปมากแล้ว แต่ยังจำนวนได้ดี นนท์เธอกลับมาทำไม ครูใหญ่ถามด้วยความสงสัย ผมกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงที่นี่ นนท์นำเสนอแผนที่จะพัฒนาโรงเรียนไม่ใช่แค่เรื่องอาคารสถานที่แต่ยังรวมถึงโอกาสทางการศึกษาเขาต้องการสร้างโครงการทุนการศึกษาให้เด็กๆ ต้องการเชิญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาสอนพิเศษ และต้องการสร้างหลักสูตรใหม่ ที่ช่วยให้เด็กๆ มีโอกาสเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นต่อชีวิต แต่การทำสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เงินจำนวนมาก และนนท์รู้ดีว่าเขาไม่สามารถทำมันเพียงลำพัง เขาจึงเริ่มออกตามหาคนที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ นี่คือภารกิจที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จของตัวเองแต่เพื่อเปลี่ยนอนาคตของเด็กๆในชุมชนของเขาด้วย นนท์เริ่มต้นภารกิจของเขาด้วยการใช้เครือข่ายที่เขาสร้างขึ้นในมหาวิทยาลัยเขาติดต่ออาจารย์ผู้ประกอบการและเพื่อนร่วมงานที่มีใจรัก ในการพัฒนาเยาวชนเขานำเสนอแผนงานของเขาอย่างจริงจัง พร้อมเล่าถึงเรื่องราวของตัวเอง จากเด็กชายที่เคยถูกบอกว่าไม่มีอนาคตสู่การเป็นบัณฑิตที่ต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเกิด เสียงของเขามีพลังเพราะมันมาจากหัวใจ หลายคนเริ่มสนใจในโครงการของเขาองค์กรการกุศลบางแห่ง เสนอเงินทุน สนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น บางแห่งยินดีให้ความช่วยเหลือแม้แต่เพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยของเขาบางคนก็อาสามาเป็นอาสาสมัครสอนพิเศษให้เด็ก ฮ่าฮ่า ไม่นานนักโรงเรียนที่เคยทรุดโทรมก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอาคารเรียน ได้รับการปรับปรุงห้องสมุด ได้รับหนังสือใหม่ ครูได้รับการฝึกอบรมเพิ่มเติม และที่สำคัญที่สุด เด็กๆ ได้รับโอกาสในการเรียนรู้ วันหนึ่งขณะที่นนท์เดินสำรวจรอบโรงเรียนเขาเห็นเด็กชายคนหนึ่ง นั่งอยู่มุมห้องสายตาของเด็กคนนั้น เต็มไปด้วยความเศร้าและสิ้นหวังนนท์เดินเข้าไปหาแล้ว นั่งลงข้าง ฮ่าฮ่า เป็นอะไรหรือเปล่า เด็กชายเงยหน้าขึ้นก่อนจะพูดเบาๆ ผมไม่เก่งเหมือนคนอื่น ไม่มีใครคิดว่าผมจะทำอะไรได้ คำพูดนั้นทำให้นนท์ย้อนนึกถึงตัวเองในวัยเด็ก เขายิ้มบางๆแล้วลูบหัวเด็กชายคนนั้น รู้ไหมครั้งหนึ่งพี่ก็เคยได้ยินคำพูดแบบนี้เหมือนกัน เด็กชายมองนนท์ด้วยความแปลกใจ แล้วพี่ทำยังไง พี่ไม่เชื่อมัน นนท์ตอบ และพี่อยากให้เธอไม่เชื่อมันเหมือนกัน เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า นนท์รู้ว่าเขาได้สร้างความเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่ใช่แค่กับโรงเรียนแต่กับหัวใจของเด็กๆที่เคยคิดว่าตัวเองไม่มีอนาคต และนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่เขากลับมา หลายปีผ่านไปโรงเรียนเล็กๆที่เคยถูกมองข้ามกลับกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของชุมชนเด็กๆที่เคยไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาที่ดีต่างได้รับทุนและสามารถเดินตามความฝันของตัวเองได้ นนท์ยังคงทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเขาไม่เพียงแต่พัฒนาโรงเรียนแต่ยังจัดตั้งโครงการอบรมวิชาชีพ ให้กับพ่อแม่ของเด็กๆเพื่อให้พวกเขามีรายได้ที่มั่นคงขึ้นครอบครัวเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเด็กๆไม่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพื่อช่วยทำงานอีกต่อไป ชื่อของนนท์กลายเป็นที่รู้จักในชุมชนและวงการศึกษาคนมากมายยกย่องเขาในฐานะผู้ให้แต่สำหรับนนท์เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นฮีโร่ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำเขาพูดเสมอ วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายเชิญให้กลับไปที่โรงเรียนเพื่อรับเกียรติจากคณะครูและชุมชน เมื่อเขาก้าวเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งเขาพบว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว เด็กๆไม่ได้นั่งเรียนในห้องเก่าทรุดโทรมอีกต่อไปครูมีความตั้งใจและแรงบันดาลใจมากขึ้นผู้ปกครองมองเห็นความหวังในอนาคตของลูก ฮ่าฮ่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิม คุณครูที่เคยดูถูกเขาเมื่อหลายสิบปีก่อนยังอยู่ที่นี่ครูคนนั้น แก่ลงมากแล้ว เดินเข้ามาหานนท์ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด นนท์ ครูคิดผิดมาตลอด เสียงของครูแผ่วเบาแต่น้ำหนักของคำพูดนั้นหนักหน่วง นนท์มองครูตรงหน้าแทนที่จะรู้สึกโกรธเขากลับยิ้มอย่างอ่อนโยน ถ้าครูคิดผิด ผมก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอกครับ ครูเงียบไปก่อนจะพยักหน้าและยิ้มให้นนท์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ นนท์ไม่ได้กลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าครูคิดผิด เขากลับมาเพื่อพิสูจน์ให้เด็กทุกคนเห็นว่า ไม่ว่าใครจะบอกว่าพวกเขาไม่มีอนาคต พวกเขามีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเองเสมอ และนี่คือจุดหมายที่แท้จริงของเขา นนท์ยืนอยู่บนเวทีเล็กๆของโรงเรียนสายตาของเขากวาดมองไปรอบๆเห็นเด็กนักเรียนหลายร้อยคนกำลังจ้องมองเขาด้วยความชื่นชมข้างหลังพวกเขามีครูและผู้ปกครองที่เคยต่อสู้เคียงข้างเขาตลอดเส้นทางการเปลี่ยนแปลงนี้ เขาหยิบไมโครโฟนขึ้นมาสูดหายใจลึกก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและเปี่ยมไปด้วยความรู้สึก ครั้งหนึ่งมีคนเคยบอกว่าผมไม่มีอนาคต เสียงรอบตัวเงียบสนิทเด็กๆหลายคนมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ผมไม่เคยเชื่อคำนั้นและผมไม่อยากให้พวกเธอเชื่อมันเช่นกัน เขามองเด็กๆตรงหน้าหลายคนมาจากครอบครัวที่ยากจนหลายคนอาจเคยถูกบอกว่าไม่มีทางไปถึงฝันของตัวเองแต่วันนี้พวกเขาได้รับโอกาสและนนท์อยากให้พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสร้างอนาคตของตัวเองได้ อย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าเธอไม่มีค่าเพราะทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ล้วนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง และเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วโรงเรียนเด็กๆหลายคนลุกขึ้นยืนส่งเสียงเชียร์ด้วยความตื่นเต้นคุณครูและผู้ปกครองต่างพากันซับน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ นนท์ยิ้มเขารู้ว่าภารกิจของเขายังไม่จบแต่วันนี้เขาได้เริ่มต้นบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง และไม่ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรเขาจะยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กทุกคนที่เคยถูกมองข้าม เพราะเขาเคยเป็นหนึ่งในพวกเขามาก่อน